โรงเรียนบ้านลำโกน ครุรัฐราชพัฒนา ตั้งอยู่หมู่ที่ 12 ตำบลหัวช้าง อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 2 เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 128 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 23 คน ภายใต้การบริหารงานของนางกุลธิดานาเมือง ผู้อำนวยการโรงเรียน แนวทางการบริหารโรงเรียน 1. ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านลำโกน ครุรัฐราชพัฒนา มีการวางแผนดำเนินงานตามนโยบายของสพฐ เรียนดี มีความสุข และตรงตามจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 2 ร้อยเอ็ด 2 plus Model งานสำเร็จผล คนมีความสุข ทุกคนปลอดภัย ทางโรงเรียนได้มีการจัดประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการประสานเครือข่ายและสร้างความร่วมมือ คณะกรรมการสถานศึกษาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการวางแผนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาก่อนเปิดภาคเรียน มีการประชุมครู ได้มีการจัดทำปฏิทินการดำเนินงานของสถานศึกษา เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน มีคำสั่งจัดการชั้นเรียน ดำเนินงานธุรการ และสารสนเทศของโรงเรียนให้เป็นปัจจุบัน และมอบหมายงานให้ครูรับผิดชอบที่ชัดเจน มีการสื่อสารประชาสัมพันธ์โดยการประชุมผู้ปกครองเพื่อชี้แจงทำความเข้าใจ กรณีโรงเรียนที่มีนักเรียนเรียนรวม มีการเตรียมความพร้อมในการจัดการศึกษาแบบเรียนรวม ตามความพิการทั้ง 9 ประเภท โรงเรียนได้รับงบประมาณอาหารกลางวันจากการสนับสนุนขององค์การบริหารส่วนตำบลหัวช้าง อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งทางโรงเรียนได้จัดทำโปรแกรมไทยสคูลรัน ซึ่งเป็นโปรแกรมอาหารกลางวันของสพฐ ทางโรงเรียนได้รับอาหารเสริมนมจากองค์การบริหารส่วนตำบลหัวช้าง อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด ด้านการจัดการเรียนการสอน ระดับปฐมวัย ครูมีการวางแผน มีแผนการจัดประสบการณ์ และจัดเตรียมสื่อการสอนตามแต่ละหน่วย การจัดกิจกรรมในห้องเรียน เน้นมาตรการความปลอดภัยให้กับเด็ก สวมผ้ากันเปื้อนทุกคน สภาพแวดล้อมในห้องเรียน สะอาด มีมุมประสบการณ์ เอื้อต่อการเรียนรู้ สภาพแวดล้อมนอกห้องเรียนปลอดภัย ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนบ้านลำโกน คุรุรัฐราชพัฒนา ได้จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 มีการเตรียมความพร้อมในการจัดการเรียนรู้ โดยการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับมาตรฐาน และตัวชี้วัดตามหลักสูตรแกนกลางกำหนด มีตารางการจัดการเรียนการสอน จัดทำเอกสารธุรการชั้นเรียนให้เป็นปัจจุบัน และได้มีการวางแผนนำนวัตกรรม วิธีในการใช้กระบวนการ Active Learning ในการจัดการเรียนรู้ 3. ด้านอาคารสถานที่ โรงเรียนบ้านลำโกน คุรุรัฐราชพัฒนา มีการจัดสภาพแวดล้อม อาคารเรียน อาคารประกอบ สนามเด็กเล่น โรงอาหาร สะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย ปลอดภัย มีการจัดการห้องเรียน โต๊ะ เก้าอี้ ให้สะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย และมีบรรยากาศน่าเรียน จัดห้องสมุด ห้องปฏิบัติการต่างๆ สะอาดเรียบร้อย ปลอดภัย มีบรรยากาศน่าเรียน อุปกรณ์พร้อมใช้งาน มีการดูแลรักษา ตรวจสภาพระบบไฟฟ้า หรือจุดอันตรายในบริเวณโรงเรียน ให้มีความปลอดภัย มีระบบน้ำ น้ำประปาที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ ห้องน้ำ ห้องส้วม สะอาด สะดวก สบาย ถูกสุขลักษณะและสวยงาม มีการปรับปรุง ซ่อมแซมห้องน้ำโรงเรียน ให้เป็นสุขาดี มีความสุข จัดที่จอด จุดจอดรับส่งนักเรียน และมีมาตรการเพื่อความปลอดภัยสำหรับการเดินทางไปกลับของนักเรียน 4. ด้านผู้เรียน โรงเรียนบ้านลำโกน คุรุรัฐราชพัฒนา มีการจัดซื้อหนังสือเรียน แบบเรียน เรียบร้อย โดยการมีส่วนร่วมของภาคี 4 ฝ่าย ซึ่งได้แก่นักเรียน ครู ผู้ปกครอง ชุมชน ผู้เรียน ระดับก่อนประถม มีแบบเรียน หนังสือเรียน เป็นหนังสือเสริมประสบการณ์ ระดับชั้นอนุบาลที่สอดคล้องตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช 2560 นักเรียน ระดับประถมศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่1ถึง6นักเรียนระดับมัธยมศึกษาปีที่1ถึง3นักเรียนมีอุปกรณ์การเรียนจริงตามที่ได้รับจัดสรรและได้รับทันก่อนเปิดเทอม นักเรียนมีเครื่องแบบนักเรียนจริงตามที่ได้รับจัดสรรและได้รับทันก่อนเปิดเทอม นักเรียนได้รับอาหารกลางวัน อาหารเสริมนม มีจุดบริการน้ำดื่มที่เหมาะสม และทางโรงเรียนของเรา นักเรียนแต่งกายสะอาด เรียบร้อย ถูกต้องตามระเบียบ นักเรียนมีความสุข